สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า ผักสลัดต้นใหญ่อยู่ๆก็ยืนต้นตายเนี่ย ในช่วงอายุ 30 วันอัพแล้วแหละครับ ในส่วนตรงนี้ วันที่ผมทำคลิปวันนี้ก็ น่าจะวันที่เดี๋ยวนะ วันหวยออกนี่แหละ 16 ถ้าไม่แน่ใจก็ 15 16 นี่แหละครับ กรกฎาคมปี 66 ซึ่งหน้าฝนปีนี้ก็ปีที่ 5 ของผมนะครับ ที่เจอฝน มาดูกันครับว่าอยู่ๆผักสลัดยืนต้นตายเนี่ย มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรบ้าง ในส่วนตรงนี้ ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่า แนวทางการทำผักสลัดของผมเนี่ยก็คือ ผมไม่มีการวัดค่าน้ำเลยครับ ผมใช้น้ำประปา น้ำบาดาล น้ำธรรมชาติในการปลูก ส่วนที่สวนเนี่ยจะเป็นน้ำธรรมชาติล้วนๆเลยคือน้ำด้านหลังนี่แหละ ในการปลูกผักในส่วนตรงนี้ขออนุญาตสลับกล้องครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าผักที่ยืนต้นตายเนี่ย มัน เป็นแบบไหน มาดูครับ ปัญหาที่เจอก็คือโรงนี้เลยครับ โรงที่เพื่อนๆคุ้นเคยนี่แหละ ในส่วนของคลิปผมเนาะ ผมชอบทำคลิปโรงนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนี่ย ควรจะใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนนั่นนะครับ แต่ของผมเนี่ยยังไม่ใส่ เพราะว่าบ้านผมลมแรง ถ้าผมใส่ยังไงก็กระเจิงขาดหมดแน่นอน ผมก็จะต้อง ซื้อซ้ำใส่ซ้ำเปลืองต้นทุน นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ของผมเนี่ยยืนต้นตายอายุไซส์นี้เลย ไซส์นี้ เห็นไหมครับ ต้นที่เหลืออยู่ก็จะไม่ค่อยแข็งแรง ทางนี้ทางนั้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับชนิดผักในช่วงฤดูนั้นด้วยนะครับ อย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ย ผักที่ตายอยู่ๆยืนต้นตายรากเน่าง่ายที่สุดก็จะเป็นตัวเนี่ยตัวกรีนโอ๊กเนี่ย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นหน้าฝนแล้ว หน้าฝนปัญหาของกรีนโอ๊กก็จะแตกต่างก็จะยืดมากกว่าที่จะเป็นรากเน่าตาย ส่วนที่รากเน่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เรดโอ๊กกับฟินเลย์ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าทำไมถึงตัวที่อยู่ก็จะ เห็นไหมฮะไม่ค่อยเติบโตไม่ค่อยแข็งแรง นี่เน่าเลย นี่ฮะเป็นหลายรัง ตัวที่อยู่ ก็จะไม่ค่อยแข็งแรง นะฮะรากก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์ ซึ่งจะแตกต่างกับ ตัวที่เป็นกรีนโอ๊ก แบบนี้ นี่ก็ได้ รากก็จะสวยสมบูรณ์แบบนี้ นี่ เดี๋ยวให้ดูหน่อย ตัวเนี้ยใส่รวมกันทั้งเรดทั้งกรีน เพราะลูกสาวปลูก ก็แล้วแต่อารมณ์เขาจะใส่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเขาอยากช่วยก็ทำไป ทีนี้ที่เขาตายเนี่ย ของผมในส่วนตรงนี้นะ ก็คือฝนตกลงมาแล้วผมเติม แล้วผมอะลืม ไม่ได้ลืมหรอก ชะล่าใจ คิดว่าต้นโตแล้ว น้ำจะซึมเข้าน้อย ซึมเข้าในรังน้อย แต่ที่ไหนได้ ซึมเยอะอยู่ครับ น้ำก็เลยเต็ม แล้วผมก็มีการตักที่หลัง หลังจากที่น้ำเต็มไป2คืน แค่นั้นแหละครับ รากเน่า ผักตายเลยในส่วนตรงนี้นี่ เอาออกเลยครับ ไม่งั้นมันจะติดรัง เวลาเราทำความสะอาดจะยาก เอาออกได้เอาออกเลย นี่ที่ผม ให้เพื่อนๆดูเนาะ คือปัญหามันก็มีแหละ แต่ถามว่าผมซีเรียสไหม ผมก็ไม่ซีเรียสหรอกครับ เพราะว่าเราชะล่าใจเอง เราคิดว่ามันไม่น่าเป็นไร แต่สุดท้าย มันก็ตายไปหลายต้นอยู่ ก็หายไปหลายโลอยู่ฮะในรุ่นนี้ หรือเพื่อนๆบางคน อาจจะไม่ใช่สาเหตุนี้ อาจจะใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนแล้ว แต่แล้วทีนี้ มีการอนุบาล ณที่นี้หมายถึงว่าอย่างในหนึ่งลังเนี่ย จะลงหลายๆต้น แล้วพอต้นโตซักไซส์ขนาดนี้หน่อยก็ค่อยมาลงกล่องจริงแบบนี้ แล้วพอเปลี่ยนกล่องเขาตาย จากที่เราอนุบาลอยู่นะครับ ผมหมายถึงแบบนี้นะ อาจจะคือผมใช้คำพูดไม่ค่อยเป็นเนาะ คืออนุบาลอยู่เยอะๆ แล้วยกไปใส่กล่องจริง เพื่อที่จะให้เป็นลักษณะแบบนี้ พอเปลี่ยนกล่องมาได้ 2-3 วันนี่เขาตาย สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน มันไม่ใช่ฤดูร้อนก็จริงครับ แต่ว่าความร้อนในช่วงนี้เนี่ยร้อนมาก อากาศร้อนในหน้าฝนนี่ร้อนมากเหมือนกันนะครับ แต่พอร้อนเสร็จ เจอฝนทันที หรือร้อนเสร็จก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แล้วก็ฝนตกแล้วก็ร้อนอีก ซึ่งสภาพอากาศตรงเนี้ยแปรปรวนมาก มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ผักสลัดอยู่ๆก็รากเน่าตายได้เหมือนกัน เพราะว่าการปลูกผักช่วงที่ยากที่สุดก็คือ ฤดูร้อนกับต้นฤดูฝน ฤดูร้อนน่ะ มันยากก็แค่ความร้อนแค่นั้น แต่ฤดูฝนเนี่ยฮะ มันจะมีทั้งอากาศที่ร้อน ร้อนจัดเลย ฝนตก ตกหนัก ลมแรง ซึ่งปัญหาเหล่านี้ มันจุกจิกในช่วงฤดูฝนจะจุกจิกเยอะกว่า อย่างเช่นฝนตกมาเนาะครับ น้ำขัง มีน้ำเกาะอยู่ตามขอบใบเนี่ย แล้วเจอแดดเลย อีก2วันมารู้เรื่องเลยครับ ขอบใบไหม้ใบไหม้ เจอปัญหาเยอะ แล้วเนี่ยที่สำคัญครับหน้าฝนโอ้นี่ ปัญหาใหญ่เลย อีกอย่างหนึ่งของฤดูฝน เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ไข่นะครับ ขี้เต็มๆเลยเนี่ย หนอน นี่ หัวหน้าใหญ่ ไม่ต้องถามครับว่าเอาไปทำอะไร ถ้าเจอแล้วจัดการเลยนะครับ เอาละของผมเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมจะทำวิธีคลิปวิธีการ กำจัดหนอนหรือเอาหนอนออกจากต้น ผักสลัดอย่างง่ายให้ดู มันจะ มีวิธีคือต้นเล็กก็ใช้วิธีหนึ่งต้นใหญ่ก็ใช้วิธีหนึ่ง มันจะแตกต่างกันครับตรงนี้ เพราะว่า แต่ละไซส์แต่ละขนาดบางทีต้นใหญ่ๆเนี่ยเราไม่สามารถดึงออกแบบนี้ได้ เพราะว่ามันจะทำให้รากขาดรากอะไรได้ ตัวนี้ไม่เจอ น่าจะไปต้นนู้นนั่นแหละ ซึ่งหนอนเนี่ยในช่วงหน้าฝนกับจริงๆหนอนช่วงนี้ไม่น่ามีนะครับ ปกติเลยนะหนอนจะไปมีนู่น ต้นฤดูฝนนั่นแหละ ต้นฤดูหนาว แต่ปีนี้แปลกครับหนอนมาเร็วมากเลย ดูแล้วไปปรับใช้นะครับผม ในส่วนตรงนี้ต้นผักที่อยู่ๆตายสาเหตุมีไม่เยอะหรอกครับมีไม่กี่สาเหตุหรอก ก็ไปปรับใช้เอาครับในส่วนตรงนี้ไม่ยากส่วนเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่ เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกๆคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ ผักสลัด ก็แอดไลน์ทักมาคุยมาถามกันได้ในส่วนตรงนี้ผมไม่คิดตังค์หรอกครับอย่างน้อยเอาแนว เอาเขาเรียกอะไรนะเอา ไปปรับใช้ได้ในส่วนตรงนี้เพราะพื้นที่ของแต่ละคนเนี่ยฮะในการปลูกผักเนี่ยแตกต่างกันออกไปซึ่งปัญหาที่เจออย่างปัญหาเดียวกันเนี่ย แต่สาเหตุก็อาจจะแตกต่างกัน และวิธีการแก้ไขก็อาจจะแตกต่างกันเพราะพื้นที่แต่ละคนแตกต่างกัน ก็ปรึกษากันได้ครับในส่วนตรงนี้ไม่ได้ยากผมไม่ได้หวงความรู้หรอก ผมก็ไม่ได้รู้มากหรอกครับ แต่อย่างน้อย สิ่งที่ผมทำมา5 ปีผมก็มีผักขายทุกวัน แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับผมแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ